ช่วงเวลาอาจมืดมิด แต่ความหวังของโลกก็คือเรา มองไปรอบๆ ก็จะเจอกับเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งใหม่และเก่า
เอาละฟังนะ เอ่อพวกแกมาผิดงานแล้วอ่ะแต่เหลือกันอยู่ไม่กี่หน่อก็ไปต่อได้
บ้านของเราถูกโจมตี ที่ตรงนั้นผมสู้กับพวกมันที่มีนับไม่ถ้วน
มันมากันเท่าไหร่ฉันก็ยิงไปเท่านั้นน่ะก็ไม่ได้จะโม้นะแต่คนจะเกิดคุมกำเนิดก็ไม่อยู่หรอก
ถึงจะมีผู้กล้าร่วมสู้รบกับเรา แต่เราก็เสียทุกอย่างไป ทั้งหอคอย ทั้งเมือง และบ้านของเรา
ก็ทุกอย่างหายเกลี้ยงอ่ะของของนายของของฉันแต่ที่มันสำคัญสุดคือของกู
แล้วเรารู้ว่าศัตรูของเราคือใคร ชื่อของมันคือ
แกรี่หรือเกลเอเกลนเอ้ยชื่ออะไรวะสักชื่อด้วยกอไก่เนี่ย
โก ข้ารู้พวกท่านจะมาหาข้ายามที่อันตราย แต่ศึกนี้ไม่ใช่ของข้าแค่คนเดียว
ก็คือถ้าเกิดฉันไม่เจอนายข้างนอกนั่นงั้นฉันลุยเองก็ได้
ได้เวลาทวงคืนความยุติธรรม นั่นแหละคืองานของเหล่าผู้พิทักษ์
อย่างแย่สุดคือแกตายแต่ใครจะรู้แกอาจจะรอด
ขอถามอีกครั้งใครจะอยู่ข้างข้าบ้าง
เย้เป็นไงใจขึ้นไหม
นั่นโคตรปลุกใจเลย
ถ้างั้นก็เราจะโด้ของแม่งให้หมด อ่านั่นแหละแบบนั้นแหละที่อยากได้ยินเลย เย้